สมาธิกับการสร้างกำลังใจ ใจของเราเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่ามากที่สุดเลยนะคะ ถ้าใจมีกำลังทำอะไรก็ดี ทำอะไรก็ได้ ทำอะไรก็สำเร็จไปหมด แต่ถ้าเมื่อไหร่เราหมดกำลังใจ มันจะห่อเหี่ยว ท้อแท้ งานง่ายๆยังทำไม่ได้เลย เพราะไม่มีแรงใจหรือแรงจูงใจ เพราะฉะนั้นเราควรหมั่นฝึกฝนออกกำลังใจ มาเติมพลังใจ ให้เรามีใจ มีไฟ มีฝันอีกครั้ง แม้ในสถานการณ์ที่เลวร้ายแค่ไหนก็ตาม เพื่อให้เราก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านั้นไปได้อย่างง่ายๆ การทำสมาธิเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับใจของเราเอง เป็นวิธีในการปรับปรุงใจให้มีพลัง มีกำลัง ทำให้นิ่ง ใส สะอาด บริสุทธิ์ และได้พักจากความอ่อนล้า จากอารมณ์ จากความรู้สึกแย่ๆ จากสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัว เพื่อให้เรามีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์ พร้อมที่จะสู้รบปรบมือกับสถานการณ์ต่างๆ สมาธิจึงเป็นกระบวนการดึงสติที่ทรงพลังภาพมาก และไม่ยากจนเกินไป ถ้าทำอย่างเข้าใจและถูกวิธี ขอเพียงแค่ยังมีใจเป็นปกติอยู่ก็เท่านั้นเอง สมาธิเป็นของสากล ไม่เกี่ยวข้องกับศาสนา ความเชื่อ ภาษา หรือวัฒนธรรม เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับใจล้วนๆ เป็นกระบวนการทางใจ ซึ่งทุกคนทำได้เหมือนกันหมด ต่างแค่วิธีในการทำสมาธิ วิธีที่วันนี้เราจะมาลองทำกันเรียกว่า the center of the body หรือการกำหนดจิตไว้ที่กลางท้อง หรือที่ศูนย์กลางกายของเรา มนุษย์เรามี center of the body หรือ center of gravity กันทุกคนนะคะ ซึ่งจะอยู่เหนือสะดือขึ้นมาเล็กน้อย แต่เราไม่จำเป็นต้องไปวัดอะไรก็ได้ เราแค่ประมาณก็พอ เมื่อใจสงบ เริ่มนิ่ง เดี๋ยวเขาจะวิ่งกลับบ้านของเขาเอง ฝรั่งจึงเรียกจุดนี้ว่า Home of the Mind หรือบ้านของใจด้วยเช่นกัน ก่อนจะเริ่มต้นทำสมาธิ สิ่งแรกก็คือการหาพื้นที่ที่สงบเงียบ ไม่มีใครกวน แล้วเราก็จะต้องสำรวจด้วยว่าร่างกายของเราพร้อมไหม ถ้ารู้สึกว่าเนื้อตัวยังไม่สบาย เหนียวอึดอัด ก็ไปอาบน้ำก่อนได้เลย เราต้องทำร่างกายให้สดชื่นก่อน ดื่มน้ำเล็กน้อย บิดตัวเพื่อให้เส้นสายของเราผ่อนคลาย ไม่ตึงรั้งจนเกินไป ส่วนการนั่งเราก็เลือกได้เลยว่าเราจะนั่งเก้าอี้หรือพื้น มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันอยู่ แต่สำหรับคนที่ไม่เคยหรือไม่ค่อยได้นั่งสมาธิ แนะนำว่านั่งเก้าอี้จะดีกว่า แต่ก็อย่าพิงจนสบายเกินไป หลักการก็คือการตั้งลำตัวให้ตรง ไม่งั้นหลับตาไม่นาน บางคนก็หลับไปเลย ถ้าเราตั้งลำตัวหรือทำหลังของเราให้ตรง จะหลับยากขึ้น สติจะกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวได้มากขึ้น หลังจากเราปรับร่างกายและท่านั่งแล้ว เราก็ค่อยๆปิดเปลือกตาลงช้าๆ เรามาสำรวจร่างกายกันนะคะ จากศีรษะ เรื่อยลงมาถึงบริเวณหน้าผาก เช็คว่าเราเผลอขมวดคิ้วหรือเปล่า ไล่มาตรงบริเวณแก้ม เราก็ยิ้มอ่อนๆให้กับตัวเอง ภูมิใจที่เราตัดสินใจมาให้เวลากับตัวเองในวันนี้ แล้วก็ค่อยๆไล่ลงมาบริเวณลำคอ ไหล่ทั้งสองข้าง ว่าเราเผลอยกไหล่ข้างใดข้างหนึ่งหรือเปล่า แขนแล้วก็มือให้ระวังสบายๆที่หน้าตัก ไม่ต้องเกร็ง วางมือเหมือนไม่มีมือ เพราะว่าเราก็ไม่ต้องใช้มือ แล้วก็ไม่แนะนำให้นั่งกอดอก เพราะว่ามันจะทำให้เลือดไหลเวียนไม่ค่อยดี เราก็ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงหลัง ก้น ไล่ไปเลย บริเวณขา สำหรับคนที่นั่งเก้าอี้ ก็ไม่แนะนำให้นั่งไขว่ห้างนะคะ และถ้าเราไม่สามารถนั่งขัดสมาธิได้ก็ไม่เป็นไร เรานั่งเก้าอี้แต่เราก็วางขาเรียบๆไว้ที่พื้น วัตถุประสงค์หลักๆก็คือทำยังไงก็ได้ ให้ร่างกายเราผ่อนคลาย และเราไม่ต้องเปลี่ยนอิริยาบถบ่อย ถ้าคิดว่าร่างกายเราผ่อนคลายเต็มที่ทุกส่วนดีแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ ช้าๆ สัก 2-3 ครั้งก็ได้ เพื่อปรับอารมณ์ของเรา จากที่อาจจะยังมีเรื่องกลุ้มใจ กังวลใจ ก็ให้ปล่อยออกไปกับลมหายใจของเรา ให้พักเรื่องราวต่างๆนั้นไว้ชั่วคราว เพราะว่ากุ้มใจไป ฟุ้งซ่านไปตอนนี้ ก็ไม่ได้ช่วยอะไร เรียกว่า เราถอยออกมาตั้งหลักก่อนจะดีกว่า เราก็ปล่อยวางเรื่องราวเหล่านั้นทิ้งไปก่อน พอปล่อยปุ๊บเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าเราคลาย ใจเราเริ่มผ่อนเริ่มสบายขึ้นมามากขึ้น เราก็สามารถทำใจสบายๆไปเรื่อยๆก็ได้ แต่ว่า หลายๆครั้งถ้าเราทำแบบนั้น เราก็จะมีความคิดผ่านเข้ามา ทำให้เขามีเทคนิค ให้ใช้ เพื่อให้ใจไม่ฟุ้งซ่านมากเกินไป เทคนิคอันนี้เรียกว่าการนึกนิมิตกับการใช้คำภาวนา เราสามารถทำอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่าทำคู่กันไปทั้งสองอย่างก็ได้ แล้วแต่เรา นิมิตคืออะไร คือภาพทางใจ เพื่อให้ใจไปเกาะเกี่ยวกับสิ่งนั้นๆ แล้วไม่วอกแวก ไปนึกถึงสิ่งอื่น เราสามารถเลือกเป็นภาพ เช่น ดวงตะวัน ดวงจันทร์ หรือฟองสบู่ก็ได้ อะไรที่ไม่มีรายละเอียดมาก นึกง่ายๆ เป็นของพื้นๆ แต่ว่าไม่แนะนำให้นึกถึงหน้าคน หรือสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเพลิดเพลินไปคิดต่อไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราพยายามให้ใจเขาหยุดคิด ให้เขาค่อยๆ ช้าลง เหมือนให้เขาค่อยๆ slow down ช้าลง ช้าลง ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราต้องไม่หาอะไรเขาคิดต่อ นิมิตจึงเป็นภาพที่เรียบๆง่ายๆ เห็นแล้วสงบ หรือว่าจะนึกเป็นพระพุทธรูปก็ได้ หรือไม้กางเขนก็ได้ หรือพระจันทร์เสี้ยวก็ยังได้ ถ้าเรารู้สึกคุ้นกับสิ่งนั้นเป็นสัญลักษณ์ทางศาสนาของเรา ก็ไม่มีปัญหา ให้นึกนิมิตที่มันง่ายที่สุด ที่แค่คลิก ก็เห็นภาพแล้ว แต่เวลานึกเนี่ยให้เรานึก เข้าไปที่ศูนย์กลางกายที่อยู่ภายในตัวของเรา แต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่า มันยาก มันลำบากที่จะนึกอยู่ข้างใน ก็เอาเป็นว่า เรารู้สึกสบายที่ตรงไหน ก็วางไว้ตรงนั้นได้เลย เพราะมันเป็นการมองด้วยใจ มันเป็นแค่การทำความรู้สึก ว่าใจ อยู่บริเวณนั้น หรือจะใช้เทคนิคกลืนนิดๆเรากลืนพระอาทิตย์พระจันทร์ลงไปในท้อง ก็ได้เหมือนกัน เราก็มองนิมิตของเราไปเรื่อยๆ พระอาทิตย์ พระจันทร์ หรือว่าฟองสบู่ของเรา ก็ใสสว่าง บริสุทธิ์ และเราก็สามารถใช้คำภาวนาเข้ามาช่วยเสริมได้ คำภาวนาคืออะไร คำภาวนาก็เป็นเสียง คล้ายๆเสียงเพลงสั้นๆ ที่ลอยออกมาจากภายในศูนย์กลางกายของเรา เป็นคำที่เป็นบุญเป็นกุศล เป็นคำบวกๆ เป็นคำที่จะทำให้ใจเราสงบมากขึ้น เราก็จะสามารถใช้คำภาวนาว่า ใส สว่าง หรือสำหรับคนที่เคยฝึกสมาธิมาแล้ว จะใช้คำว่าพุทโธก็ได้ จะใช้คำว่าสัมมาอรหังก็ได้ เราก็ลองนึกนิมิต ควบคู่ไปกับคำภาวนา ไปเรื่อยๆ อย่างใจเย็นๆ อย่างสบายๆ ใส สว่าง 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 ถ้ามีความคิดผ่านเข้ามาก็ไม่ต้องกังวลใจ ผ่านมาเดี๋ยวก็ผ่านไป อย่าไปเก็บมาคิดต่อ อย่ามาสานต่อความคิดนั้นๆ ทำเหมือนเวลาเรามีคนแปลกหน้า มาเคาะประตูบ้าน เราไม่เปิดให้เข้า เขาก็เข้าไม่ได้ เวลานี้เป็นเวลาส่วนตัว ที่เราจะใช้อยู่กับตัวเอง เราต้องการอยู่กับความนิ่ง ความเงียบ เพื่อให้เราหยุด นิ่ง สงบ สบายสบาย สำหรับคนที่คิดว่าไม่ถนัดกับการนึกนิมิตเลย จะไม่นึกอะไรก็ได้เหมือนกัน แค่ทำความรู้สึก เย็นๆ อยู่ที่กลางท้อง หรือมีจุดสว่างเล็กๆเท่าปลายเข็ม อยู่ที่กลางท้องก็ได้ แค่ทำใจนิ่งๆไปเรื่อยๆ จะไม่ภาวนาหรือจะภาวนาก็แล้วแต่เรา เพราะทั้งนิมิตทั้งคำภาวนา เป็นแค่เครื่องมือที่ช่วยทำให้ใจของเรา สงบลงเท่านั้น ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่านิ่ง เริ่มว่าง เริ่มสว่าง เริ่มสบายแล้ว หรือไม่อยากนึกนิมิต หรือไม่อยากใช้คำภาวนา ก็ไม่ต้องใช้นะคะ เราก็ประคองสติของเราไปเรื่อยๆ อย่างใจเย็นๆ สบายๆ อย่างผ่อนคลาย ใส สว่าง ใส สว่าง ใส สว่าง